คืนนี้กลิ่นดราม่ามาแต่ไกล แมนซิตี้เปิดบ้านรับเวสต์แฮม แต่ดันติดช่วงทัวร์ใหญ่ African Nations Cup ทำเอาแผนสองทีมต้องขยับกันวุ่น ประเด็นที่คนพูดถึงมีชื่ออย่างวาน-บิสซากากับดิยุฟโผล่มาในกระแส แต่ใจความจริงๆ คือช่วงนี้หลายสโมสรเสียแข้งให้ทีมชาติ ส่งผลตรงๆ กับสมดุลเกมรับโรเตชันก่อนแมตช์ใหญ่นี้ ภาพในสนามน่าจะเป็นซิตี้บุกเป็นพายุ เน้นสปีดบอลให้ฮาแลนด์โฟเดนปิดบัญชีไว ส่วนเวสต์แฮมต้องเล่นละเอียด รอจังหวะโต้กลับของโบเวนแล้วหวังทีเด็ดลูกนิ่งจากวอร์ด-พราวส์เพราะถ้าขาดตัววิ่งสวิตช์เกมจากฝั่งแอฟริกา ทรานซิชันจะช้าลงนิดหนึ่ง คีย์โซนที่ต้องจับตา แบ็กซ้ายเวสต์แฮมจะเอาอยู่ไหม เวลาซิตี้โอเวอร์โหลดด้านขวา ลูกตั้งเตะทีมเยือนคือคูปองลุ้นแต้มเสมอ ถ้าซิตี้ยิงนำเร็วเกมอาจไหล แต่ถ้าขุนค้อนยื้อถึงครึ่งหลัง โอกาสเซอร์ไพรส์มีจริง สั้นๆ คือ หนึ่ง. ฝั่งเครื่องเต็ม อีกฝั่งต้องใช้โหมดประหยัดพลังงาน ใครคมกว่ากินแต้มสำคัญคืนนี้